โรงเรียนบ้านบุตะโก ศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขามสแกแสง 012 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 โรงเรียนบ้านบุตะโก ตั้งอยู่บนพื้นที่บ้านโนนเกษตร หมู่ที่ 5 ตำบลเมืองเกษตร อำเภอขามสแกแสง จังหวัดนครราชสีมา บนพื้นที่ 19 ไร่ 1 งาน 80 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ 4 หมู่บ้าน ประกอบด้วย บ้านตะโก บ้านโนนตำหนัก บ้านโนนเกษตร และบ้านหนองโบด ในปีการศึกษา 2568 โรงเรียนบ้านบุตะโก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 76 คน แบ่งเป็นระดับก่อนประถมศึกษาจำนวน 20 คน และระดับประถมศึกษาจำนวน 56 คน มีจำนวนบุคลากรทั้งหมด 11 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวจันเพ็ญขวัญสันเทีย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุตะโก มีข้าราชการครู 5 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน คำขวัญของโรงเรียน ภาคเพียรงาน การเรียนดี มีคุณธรรม สีประจำโรงเรียน ได้แก่สีน้ำเงิน และสีแดง เอกลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย อัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้ อยู่อย่างพอเพียง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านบุตะโก เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ความใส่ใจสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านบุตะโก มุ่งจัดการศึกษาเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง และพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ภายใต้การขับเคลื่อนการบริหารโดยใช้ BTK 3G โมเดล ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA ส่งผลให้โรงเรียนบ้านบุตะโก เป็นที่ยอมรับของชุมชน และได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจต่างๆ ดังนี้ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 19 ปีการศึกษา 2567 ระดับประเทศ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2567 ปีที่ 3 ติดต่อกัน โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มีผลงานระดับดีมาก ประเภทวิดีโอ โซนนิทรรศการ ทุกสถานศึกษาปลอดภัย ภายใต้โครงการ OBEC Fair Share and Learn จากผลงานสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรียนดี มีความสุข โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากล ระดับ Millennium Award โดยกรมอนามัย ได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนอย.น้อย ประจำปีพุทธศักราช 2567 ระดับดีมาก โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข ผ่านเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง ปีการศึกษา 2567 โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา เป็นสถานศึกษาที่ส่งเสริมสนับสนุน การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาสู่สถานศึกษาภายใต้โครงการขับเคลื่อนงาน ด้านสถานศึกษาพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ในการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสารพันยะ ประเภททีม 5 คน ประจำปีพุทธศักราช 2568 ระดับจังหวัด ระดับประถมศึกษา ประเภททีมหญิงล้วน ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ในการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสารพันยะ ประเภททีม 5 คน ประจำปีพุทธศักราช 2568 ระดับจังหวัด ระดับประถมศึกษา ประเภททีมชายล้วน ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม การแข่งขันต่อปัญหาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เล่มที่ 43 ประจำปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 เหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทชายเดี่ยว ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมวาดภาพระบายสีป.1 ถึงป.3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นป.4 ถึงป.6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รายการแข่งขันในงาน STN Open House 2025 ณ โรงเรียนโนนสูงศรีธานี ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันจรวดขวดน้ำ รางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันจรวดขวดน้ำ และรางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง และรายการแข่งขันในงาน Open House ขามสแกแสง 2025 ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันส้มตำลีลา และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การแข่งขันประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง